สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้วันนี้ก็อยู่กับตากันอีกเช่นเคย กับการอัปเดตข่าวสารของสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับตลาดนักเตะมาอัปเดตกันครับ เรือเดินเครื่องล่ากรีลิช อิงยังมีเอี่ยวเกี่ยวกับดีลกองหน้า แล้วก็ตำนานของสโมสรเรายกหนูริ่ง เทียบฟอร์มในยูโร เทียบได้กับเมสซี่แล้วก็โดวันนี้ ทั้งประเด็นทุกอย่างแล้วก็ตลาดนักเตะนะครับผมรวบรวมแล้วก็จะมาอัปเดตในคลิปนี้ในวันนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตะด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลย ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันครับ ก็ย้ำเตือนย้ำเตือนกันอีกสักหนึ่งรอบเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเรานะฮะก็ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมาก ก็อยากจะให้แฟนๆช่องทุกคนระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ อย่าลืมใส่แมสสองชั้นก่อนออกจากบ้านแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือติดตัวไปด้วยนะครับ ก็สำหรับ ข่าวในวันนี้ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่า เป็นข่าวของแจ็ค กรีลิชนะครับที่ เอ่อจริงๆเนี่ยก็ เริ่มมาจากเมื่อเมื่อคืนค่ำๆเพราะว่าจะเพราะว่าทางอังกฤษจะมีเวลา time zone ที่ช้ากว่าเรา หก ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็มีข่าวมาว่า ทางสโมสรแมนซิตี้เนี่ยได้มีความคืบหน้าในเรื่องของการยื่นซื้อ กองกลางกัปตันทีมของแอสตันวิลล่าอย่างแจ็คกรีลิชนะครับ ก็มีความเคลื่อนไหว ว่าพร้อมที่จะยื่นเงิน จำนวน เก้าสิบ ล้านปอนด์ บางสื่อก็บอกว่า แปดสิบเก้าจุดห้า บางสื่อก็บอกว่า เก้าสิบ แต่ว่าถ้าตีประมาณแล้วก็เอากลมๆก็ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็เป็นค่าตัวของ กองกลางดาวเตะคนนี้นะครับว่า สามารถย้ายทีมเนี่ยต้องมีค่าตัวที่จะเอามาแลกในการให้เขาย้ายเนี่ยประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์ โดยกรีลิชก็ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับในศึกยูโร แล้วก็เป็นที่คาดการณ์ว่าการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ แอสตันวิลล่าเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วก็หลังจากจบศึกยูโรนั่นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่า เรือจะสามารถปิดดีลกรีลิชได้ช้าเร็วแค่ไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักข่าวหลายๆคนหลายๆ tier รวมทั้ง tier หนึ่งแล้วก็ tier อื่นๆ ก็ได้ยืนยันว่า ได้ยืนยันตรงกันว่า tier list ของแจ็คกรีลิชเนี่ยจะเป็นดีลแรกที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะลงไปทำการซื้อในตลาดนักเตะ รอบนี้นั่นเองก็ ขอภาวนาให้เป็นจริงแล้วกันครับ ก็อยากจะให้มีความเคลื่อนไหวแบบว่าจริงๆจังๆ แล้วก็ เข้าใกล้การปิดดีลให้เร็วมากที่สุดสำหรับ แจ็คกรีลิชนะครับ รวมไปถึง ดีลกองหน้าคนอื่นๆด้วย ก็อยากจะให้ทางสโมสรนั้นรีบเร่งในการเดินดีล แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติครับของดีลใหญ่ๆ ที่จะมีการเจรจาแบบยืดเยื้อเนื่องจากค่าตัวของนักเตะเนี่ยมันค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นกรีลิชเอง ไม่ว่าจะเป็นดีลของเคนเอง หรือว่ากองหน้ารายอื่นที่มีข่าวด้วยอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ซึ่ง ทุกคนที่กล่าวมาเนี่ยมีค่าตัวที่สูง แล้วก็ถือว่าเป็นดีลใหญ่หมด ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการเจรจาที่ยืดเยื้อ นะครับ ก็อยากจะให้แฟนๆเข้าใจด้วยว่า วันหนึ่งเนี่ย เอาผมเอาข่าวมาพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ ดูมีความเคลื่อนไหวที่แบบโหแบบจะชูเสื้อแล้วจะแบบปิดดีลได้แล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะว่าเป็นดีลใหญ่ อาจจะมีข่าวมาทีวันละหนึ่งวันละจึงวันละจึงแบบว่าอัปเดตทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องเข้าใจครับ ผมเองผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมก็ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าอยากจะเห็นว่าข่าวมาวันทีวันละเล็กวันละน้อยแล้วก็ไม่มีความอัปเดตอะไรแบบคืบหน้ามากแต่ว่าทุกวันอ่ะผมก็อยากจะเห็นเหมือนแฟนๆทุกคนแหละครับว่า ตื่นตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์ดูเอ้ยโหชูเสื้อแล้วเซ็นสัญญาแล้วผมก็อยากเห็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่เราก็ต้องอดทนรอไปแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารและก็สโมสรในการเซ็นสัญญากับนักเตะนะครับว่า จะใช้หรือเร็วก็ต้องขึ้นอยู่กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองก็สำหรับกรีลิชก็มาพูดถึงเกร็ดเล็กน้อยๆสำหรับตัวเขานะครับก็ กรีลิชเนี่ย เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ลงสนาม ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ยิง หก ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ โดยฤดูฤดูกาลก่อนหน้านั้น ก็คือ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ กรีลิชลง สามสิบหก นัด แล้วก็ยิง แปด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ก็ดูจากตัวเลขสถิติแล้วก็มี เรียกได้ว่าไงมีค่าเฉลี่ยแล้วก็มีสถิติที่ดีในการทั้งยิงประตูแล้วก็เป็นคนสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนและในการแอสซิสต์นั่นเองก็ ถ้าย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมา ช่วยยกระดับในแผงกองกลางแล้วก็ ในการขึ้นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงอาจจะ เป็นตัวตายตัวแทนของเควินเดอบรอยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เดอบรอยอายุ สามสิบ ปีแล้วแจ็คกรีลิชตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี ถ้าเทียบสไตล์เดอบรอยกับกรีลิชแล้วอาจจะ มีสไตล์ที่คล้ายคลึงกันแต่ว่าเดอบรอยอาจจะมี vision วิสัยทัศน์ในการออกบอลจ่ายบอล killer pass แทงทะลุช่องที่เหนือกว่ากรีลิชแต่ว่ากรีลิชก็จะทดแทนมาด้วยเรื่องของ เทคนิคเฉพาะตัวการไปกับบอลได้ดีนั่นเองก็ เรื่องการจ่ายบอลก็จริงๆก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เทียบเท่าเควินเดอบรอยน์นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพอีกหนึ่งคนครับถ้าได้มาก็ แฮปปี้กันทั่วหน้าแน่นอนอย่าง สำหรับแฟนเรือใบสีฟ้านะครับต่อมาเป็นข่าว ตลาดนักเตะอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับดีลกองหน้าครับผมก็อาจจะไม่ใช่แฮร์รี่เคนแต่ก็ เป็นอีกนักเตะหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีข่าว พัวพันกับสโมสรเรามาสักระยะหนึ่งนั่นก็คือแดนนี่อิงส์จริงๆแฟนเรือใบหลายๆคนอาจจะมองข้ามเขาไปแล้วก็คิดว่าเอ๊ะอิงส์ดีพอหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็เคยย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วก็ฟอร์มไปดับกับลิเวอร์พูลจนย้ายมาเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เมื่อสองฤดูกาลที่แล้วก็ สองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ฟอร์มดีครับผมยิงประตูเยอะ ก็เลยตลาดนักเตะรอบนี้ก็เลยมีข่าวพัวพันกับ อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ list รายชื่อของอิงส์อยู่ใน list ของเขาด้วยนะครับที่มีความสนใจในการเซ็นกองหน้าเข้ามาในตลาดนี้อาจจะไม่ใช่ tier หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งในการซื้อเข้ามาแต่ว่า ก็ไม่ได้มองข้ามอิงส์ถ้าในกรณีที่ทั้งฮาแลนด์ก็ไม่ได้เคนก็ไม่ได้ แล้วสมมุติว่ายังจะเสีย มีข่าวที่จะเสียเคซุสไปอีกถ้าเสียเคซุสเนี่ยยังไงถ้าไม่ได้ทั้งฮาแลนด์ทั้งเคนเนี่ยยังไงอิงส์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมต้องรอดูว่า สโมสรเราเนี่ยในดีลกองหน้าเนี่ยจะซื้อก่อน จะซื้อเข้ามาก่อนหรือว่าจะขายออกไปก่อน ถ้าสมมุติซื้อเข้ามาก่อน ก็ ดีลเคซุสก็มียังมีโอกาสอยู่ที่จะทั้งย้ายออกและยังเก็บไว้ได้แต่ ถ้าขายเคซุสเมื่อไหร่ ยังไงก็ต้องซื้อครับผม ดูแล้วก็ดีลของอิงนี่ก็อยากอยากจะให้แฟนๆเรือใบสีฟ้าเปิดใจสักนิดนึงรับฟังข่าวไว้มันมันเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปเป็นไปได้จริงๆครับถ้า ในในรายของเคนมันค่าตัวสูงไป นะฮะสำหรับแดนนี่อิง เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ซัดไปทั้งหมด สิบสอง ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดในพรีเมียร์ลีกแล้วก็แอสซิสต์ไปสี่ แล้วก็ฤดูกาลก่อนหน้านั้นอีก สิบเก้า ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลงเล่นไป สามสิบแปด นัดยิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นะครับ บอกเลยว่า อิงส์เนี่ยเป็นกองหน้าที่อาจจะไม่ได้ดูมีความเร็วแบบจี๊ดจ๊าดแล้วก็ กายภาพอาจจะไม่ได้แบบโหสูงใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าทุกๆอย่างมันอยู่ในความพอดีสำหรับผมนะเขาเป็นกองหน้าที่ อ่าค่อนข้างที่จะไม่ เมื่อยิ่งผลงานเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้โอกาสไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์ในการจบสกอร์ดีรวมไปถึง ลูกยิงก็ไม่ได้ยิงในเฉพาะกรอบเขตโทษเท่านั้น แต่ยิงแบบว่ามีระยะกลางๆด้วยแบบนอกกรอบเขตโทษประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หลา อันนี้ก็มีซัดเข้าไกลๆก็มีหลายลูกเหมือนกัน ก็ถือว่า เป็นกองหน้า tier B ที่ tier B บวกที่สามารถเอามาขัดตาทัพได้ในกรณีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังหาตัวแทนของอาเกโรไม่ได้ ยังเซ็นเคนไม่ได้ ยังเซ็นฮาแลนด์ไม่ได้ ยังเซ็นตัวท็อปๆไม่ได้ก็อาจจะ ซื้อแดนนี่อิงส์มาใช้ขัดตาทัพสัก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งตัดแดนนี่อิงส์ทิ้งไปนะครับสำหรับดีลกองหน้า ต่อมาครับผมเป็นข่าว ของนักเตะเรา นั่นก็คือราฮีมสเตอร์ลิงเป็นความคิดเห็นครับผมของอดีตตำนาน ของสโมสรเรือใบสีฟ้าอย่าง ชอนโกเตอร์นะครับ ซึ่งชอนโกเตอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้า แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เล่นให้กับซิตี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงช่วงปี สองพันสอง นั่นเองนะครับในตำแหน่งกองหน้า ก็ได้ออกมาให้ทัศนคติแล้วก็ความเห็นของตัวเองเกี่ยวกับราฮีมสเตอร์ลิงในฟอร์มการเล่น ทั้งฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ทั้งในศึกยูโรด้วย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเตอร์ลิงเนี่ยเจอ ความกดดันเจอความยากลำบากในช่วงของ การเล่น ให้กับสโมสรฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตกเป็นตัวสำรองแล้วก็หลุดจาก สิบเอ็ด ตัวจริงแรกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่าพอมาในถึงศึกยูโรเนี่ยสเตอร์ลิงกลับ ได้โอกาสแล้วก็ได้รับความเชื่อใจไว้วางใจจากแกเรธ เซาเกตได้เป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงในรอบ group stage แล้วก็พาอังกฤษเนี่ย ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่ง ทางชอนโกเตอร์เนี่ยก็ได้ให้ความคิดเห็นว่าสเตอร์ลิงเนี่ย มีศักยภาพที่เทียบชั้น กับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่ ซึ่ง เขารู้สึกว่าสเตอร์ลิงนั้นพัฒนาขึ้น แล้วก็ มีความกระหายในการลงเล่น แล้วก็ สามารถยิงประตูสำคัญให้กับทีมชาติอังกฤษ ซึ่ง skill เหล่านี้มันเป็น skill ที่ เทียบชั้นได้กับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เมสซี่ ซึ่งไม่ว่าจะ ผลงานในลีกย่ำแย่แค่ไหน จะไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริง แต่เมื่อคุณได้รับโอกาส แต่เมื่อ คุณได้รับความไว้วางใจ เขาจะแสดงศักยภาพแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเขาเองนั้น ให้กับแฟนบอลทุกคนได้เห็น แล้วก็เป็นที่รู้กันครับว่าในศึกยูโรครั้งนี้สเตอร์ลิงนั้นเป็นส่วนสำคัญจริงๆ ในการพาอังกฤษเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นั่นเองนะครับ ก็ หลายคนอาจจะมองว่าสเตอร์ลิง ชอบทำโอกาสหลุดลอยไปแบบว่ายิ่งในลีกฤดูกาลที่แล้ว โอกาสยิงก็ดันจ่าย โอกาสจ่ายก็ดันยิง มีโอกาสยิงจ่อๆก็ยิงออกยิงกระชอกยิงไม่เข้า ใช้โอกาสเปลืองก็ว่าได้ แต่ว่า ในผมคิดว่าในช่วงสำหรับ ที่เขาพีคๆในช่วงที่ฟอร์มเขากำลังเสถียรแล้วก็ ในช่วงที่ฟอร์มเขานิ่งๆนั้นสเตอร์ลิงถือเป็นคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่มีความสม่ำเสมอในการยิงประตูแล้วก็ ใช้โอกาสไม่เปลือง แต่ว่ามันเป็นธรรมดาครับของ ของทุกสิ่งบนโลกนี้ที่มันจะมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ย่ำแย่ ก็มันเป็นเรื่องที่ ทุกคนต้องเข้าใจว่า เราไม่ใช่เครื่องจักร ทุกคนเป็นมนุษย์ มีสามารถมีฟอร์มการเล่นที่ คงที่ได้ต่ำลงได้พุ่งสูงได้มันเป็นเรื่องปกติครับผม แต่ว่าเนื้อแท้คุณภาพของเขานั้นมีศักยภาพอยู่แล้ว จะเทียบโดได้ไหมจะเทียบเมสซี่ได้ไหมอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนครับผม คุณอาจจะมองว่าไม่เทียบก็ได้บางคนอาจจะมองว่าเก่งเทียบชั้นได้อันนี้แล้วแต่ บุคคลเลยว่าจะมองสเตอร์ลิงยังไงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สเตอร์ลิงครับผมอยู่กับเราไปในฤดูกาลหน้าแล้วก็ช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับสำหรับหนูริ่งของเรานั่นเองต่อมาครับผมเป็น ข่าวเบาๆบ้างเป็นข่าวเกี่ยวกับ การจะเปิดตัวชุด แข่งชุดเหย้าใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้านั่นเองก็อันนี้เป็น Twitter ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็น Official นะครับก็ลงคลิปเมื่อวาน เป็นคลิปจริงๆกิจกรรมนี้มีมาประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วใน Twitter นะครับเกี่ยวกับ การจะเปิดตัวเสื้อใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็โดยเสื้อใหม่ก็ได้หลุดออกมาแล้วจริงๆเมื่อวานมีหลุดด้วยเก็บเป็นข่าว เอ่อเสื้อใหม่ในวิดีโอเปิดตัวเกม ฟีฟ่า อ่า สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ไม่รู้ว่าจงใจหรือเปล่าว่าที่ปล่อย teaser แล้วก็มีหลุดชุดแมนซิตี้ทั้งที่แมนซิตี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผม ก็น่าจะเป็นไปตามคาดครับสำหรับชุดนี้นะครับผมชุด นาฬิกาดิจิตอล <laughs> ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่ตรงนี้ครับผม ข้างหลังตรงเสื้อข้างในด้านในนะก็เป็น เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ เป็นนาที ที่อาเกโรยิงคว้าแชมป์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง นั่นเองนะครับก็เป็นนาทีสำคัญเป็นนาทีประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกเลยว่าเสื้อเหย้ารุ่นนี้นี่ แฟนบอลแมนซิตี้นะห้ามพลาดนะครับเพราะว่า รวม detail แล้วก็มีเรียกว่าไงความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสโมสรนะครับก็ สมมุติว่าสโมสรเปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการแล้วมีขายในเมืองไทยแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนทางสโมสรเราได้นะครับใน Official Store ต่างๆหรือว่าสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับผม และนี่ก็เป็น ข่าวทั้งหมดนะครับผมเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้อาจจะไม่ได้มีความ คืบหน้าแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันแบบว่ายื่นซื้อแล้วกำลังพิจารณาหรือว่าปิดดีลชูเสื้ออะไรนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนมีความอดทนแล้วก็อัปเดตข่าวพร้อมกับตะไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับผมก็ จริงๆเนี่ยข่าวมันอาจจะมีมาจากสื่อหลายที่หลายประเทศ แต่ว่า เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมช่องตะมีข่าวแบบ น้อยจังแบบว่ามีข่าวหนึ่งสองข่าวสามข่าว แต่ว่า ทุกข่าวที่ตาคัดมาเนี่ยตาคัดมาจากความเชื่อมโยงที่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้มีเยอะแต่ว่าเน้นคุณภาพแล้วกันเนาะก็ อยากจะให้มาอัปเดตพร้อมๆกันในทุกๆวันนะครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับ TCityzens เล่นข่าวแมนซิตี้พรุ่งนี้มาอัปเดตข่าวพร้อมกันได้ใหม่นะครับผมเวลาเดิม ก็สำหรับวันนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ